สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้หัวข้อเรื่องไม่ล้มเหลวไปโรมบทที่เก้าข้อหกถึงข้อแปดให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระเจ้าพระเจ้าตอนนี้ในการพูดกับเราสอนเราด้วยกันอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเรามาดูพระเจ้าพระเจ้านะครับโรมบทที่เก้าข้อหกถึงข้อแปดบอกงี้ครับว่าแต่ไม่ใช่ว่า พระวจนะของพระเจ้าได้ล้มเหลวไป เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เกิดมาจากอิสราเอลนั้นเป็นคนอิสราเอลแท้ และไม่ใช่ทุกคนที่เป็นลูกของอับราฮัม เป็น คนอิสราเอลเป็นเชื้อสายของท่าน แต่ว่าเขาเรียกเชื้อสายของท่านทางอิสอัค หมายความว่าคนที่เป็นลูกของพระเจ้านั้นไม่ใช่ลูกของเนื้อหนังแต่เป็นลูกของพระสัญญาจึงถือว่าเป็นผู้สืบเชื้อสายได้ ย้ำอีกครั้งนะครับไม่ใช่พระวจนะพระเจ้าได้ล้มเหลวไปครับ ครับวันนี้พระวจนะพระเจ้ามาถึงเราทุกคนครับเพราะว่าเรารู้ว่า อิสราเอลสืบเชื้อสายมาจากอับราฮัมครับแต่ว่า ไม่ใช่มาทางอับราฮัม ตรงๆนะครับ มาจากลูกของอับราฮัมก็คืออิสฮักครับ อิสฮักมีลูก ต่อไปครับชื่อยาโคบครับ และยาโคบก็เป็นต้นตระกูลอิสราเอลครับ นั่นหมายความว่าพระวจนะพระเจ้าไม่ได้ล้มเหลวไปครับแต่ว่ามีคนแท้กับคนไม่แท้ครับ มีลูกแท้กับลูกไม่แท้ครับ ลูกของอับราฮัมเองนะครับเนื่องจาก เชื่อฟังภรรยาดีมากเลยนะครับก็ไปมีภรรยาอีกคนหนึ่งนะครับเพื่อจะได้มีลูกนะครับ ดังนั้นลูกที่มาทางภรรยาคนหนึ่งก็ไม่ใช่อิสราเอลแท้ครับ และกลับมาที่อิสราเอลแท้ๆจริงๆแล้วทุกคนครับก็ไม่ใช่อิสราเอลทุกคนที่จะเป็นอิสราเอลแท้ครับ เพราะว่าเขาเหล่านั้น มั่นใจตัวเองเหลือเกินครับแล้วก็ผิดพลาด ล้มเหลวปฏิเสธพระเยซูคริสต์ครับ ดังนั้นไม่ใช่พระเจ้าพระเจ้าที่ล้มเหลวไปครับ แต่เป็นที่คนนั่นเองครับ และวันนี้จะบอกได้เลยครับว่าพระวจนะพระเจ้าจะไม่มีทางล้มเหลวครับ ถ้าคุณยึดมั่นอยู่ในพระวจนะพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าครับคุณจะไม่ล้มเหลวครับและวันนี้ครับคนที่พระเจ้าได้เรียกออกมาครับทุกคนครับ คุณจะเป็นคนไม่ล้มเหลวถ้าคุณติดตามพระเจ้าอย่างใกล้ชิดครับเข้ามาหาพระองค์ครับฟังพระเจ้าพระเจ้าพูดสิ่งใดกับเราครับแล้วก็เชื่อฟังทำตามครับ พี่น้องครับพระวจนะพระเจ้าไม่ได้ล้มเหลวไปเพราะพระวจนะพระเจ้าเป็นความจริง แต่สิ่งที่ล้มเหลวไปก็เกิดขึ้นจากคนที่ เกิดออกมาครับไม่เป็นแท้นั่นเองครับเขาเป็นคนที่ มั่นใจว่าตัวเองแท้ครับแล้วก็ในที่สุด ก็ ล้มเหลวครับ พูดไปพูดมาก็คือเราจะไม่ล้มเหลวครับถ้าเรา ติดตามพระเจ้าครับแต่ถ้าเกิดเรา หนีห่างจากพระเจ้าเป็นไงครับ วันนี้เราก็อาจจะล้มเหลวได้ครับ ดังนั้นวันนี้พระเจ้าพระเจ้าจึงมาถึงเราครับไม่ใช่ว่าพระเจ้าพระเจ้าล้มเหลวครับแต่เป็นคนต่างหากครับที่ทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นและวุ่นวาย มาจนถึงทุกวันนี้ครับ นั้นวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องครับว่าพระเจ้าบอกครับว่าไม่ใช่พระวจนะพระเจ้านะครับแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ วันนี้เข้ามารู้จักพระเจ้าแล้วจะเป็น คริสเตียนที่รักษาชีวิตไปจนถึงสุดครับ ดังนั้นขอหนุนใจคุณครับไม่ใช่มาขู่คุณให้กลัวหรือวิ่งหนีนะครับ แต่จะบอกคุณว่าให้คุณเข้ามาเฝ้าพระเจ้าทุกวันครับแล้ววันนี้พระเจ้าตรัสอะไรกับคุณครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้รับอะไรไปอ่านพระคัมภีร์อีกทีครับว่า พระเจ้าพระเจ้าไม่ได้ล้มเหลวไปครับ นั้นให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้า เราขอบคุณพระองค์สรรพสัญญาพระองค์ที่บอกว่าจะมั่นคงอยู่กับเรา พระเจ้าช่วยเราด้วยที่ข้างเราไม่ใช่เป็นข้างที่ล้มเหลวไม่ใช่เป็นข้างที่เลาะแหละ ทำให้พระวจนะพระเจ้าเกิด การ สงสัยเกิดการถามได้ว่า เป็นข้างพระเจ้าหรือที่ทำให้เราล้มเหลว พระเจ้าแต่วันนี้เรารู้ความจริงว่าพระวจนะพระเจ้านั้นเป็นความจริง และเป็นสิ่งที่เราควรจะยึดมั่นไว้ และเราจึงเข้ามาอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนพระเจ้าช่วยเราถ้าเราเองเคยล้มเหลวมาก่อนให้วันนี้เราลุกขึ้นตั้งต้นแล้วก็ติดตามพระองค์ ให้เรารู้ความจริงว่าพระวจนะพระเจ้าไม่มีทางล้มเหลวและเราที่เป็นคนที่ติดตามพระเจ้าก็จะไม่มีวันล้มเหลว เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ